สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ KATHY Story วันนี้นะคะเกดจะมาพูดถึง Chanel อีกแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะมาแนะนำให้ฟังว่า Chanel รุ่นนี้มันมีความเปลี่ยนไปยังไงบ้าง คือรุ่นนี้นะคะก็คือเจ้า Cocohandle นะคะทำออกมาประมาณ 5 ปีก่อนหน้านี้อะค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ทำผลิตออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆเลย เพราะว่าเขาอะค่อนข้าง functional ในการใช้งานจริงๆอะค่ะ อย่างอันนี้ที่เอามาให้ดูนะคะก็จะเป็นไซส์ 9.5 นะคะ ตอนแรกผลิตออกมาแค่ 3 ไซส์ค่ะ ก็เป็น 9.5 10.5 แล้วก็ 11.5 นะคะ แต่ว่าตอนหลัง Chanel ทำออกมาเพิ่มนะคะ ก็มีไซส์เล็กลงอีกไซส์หนึ่งก็เป็นไซส์ 7.5 ค่ะ แล้วก็ Cocohandle อะค่ะ เปิดตัวราคาไม่ค่อยสูงนะคะ แรกๆที่ออกมารู้สึกว่าจะราคาไม่ถึงแสนด้วยนะคะ ประมาณ 90,000 ปลายๆแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยพอ Chanel เขาก็ปรับราคาขึ้นทุกปี ตอนนี้ก็จะประมาณที่อยู่ที่แสนกลางๆประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่วัสดุของแต่ละใบด้วยอะค่ะ เดี๋ยววันนี้เอามาให้ดู 2 ใบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ มาดูกันที่ใบแรกก่อนนะคะ ใบแรกของเกดเนี่ย ใบนี้เกดซื้อมาตั้งแต่ปี 2016 เกดตัดสินใจซื้อใบเนี้ย เพราะว่าช่วงโฮโลก่อนหน้านี้รู้สึกว่าหนังเขายังแบบเป็นแบบเหมือน soft caviar แล้วเราไม่ชอบ แล้วก็พอออกมาอันเนี้ย ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าหนังดูโอเค หนังทรงแข็ง แล้วก็มากับอะไหล่รมดำซึ่งแบบเราชอบอยู่แล้วแบบรู้สึกว่าแต่งตัวง่าย แล้วก็ใบนี้ความพิเศษของเขาก็คือหูเขาอ่ะเป็นหนัง lizard แท้ ก็คือมันเป็นหนังที่เป็นเหมือน exotic แต่ว่าหลังจากประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมา Chanel เขาก็ประกาศเลิกที่จะทำหนัง exotic ก็คือเขาก็ไม่ผลิตแล้ว จะเป็นลักษณะของหนังที่เป็นใช้หนังวัว calfskin นะคะ แล้วก็ปั๊มลายเอา อันนี้ก็คือนานแล้ว แต่ว่าการใช้งานดูไม่ค่อยแบบมีปัญหา ก็ถือว่าก็ค่อนข้างโอเคนะ เป็นใบที่ชอบมากๆเลย แต่ว่าปัญหาของไซส์ 9.5 เนี่ย ก็คือเวลาสะพาย cross body อะค่ะ มันจะค่อนข้างเต๋อแต่ว่าถ้าสะพายไหล่อะก็โอเคนะคะ ใบนี้คือถือว่าแบบไม่ได้ยาวเกินไป ถ้าสะพาย cross body อาจจะแบบนิดนึง น้ำหนักของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยหนักอะค่ะ รู้สึกว่าน้ำหนักกระเป๋าเปล่าๆที่ไม่ได้ใส่ของอะก็โอเคนะคะ ค่อนข้างใช้งานง่ายก็มีเป็นสายรองบ่ามาให้ด้วยค่ะ เวลาสะพายก็คือมันก็จะไม่แบบสัมผัสกับไหล่เราโดยตรง ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยใบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกใบหนึ่งที่อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะคะ เป็นคอลเลกชันล่าสุดเลย คอลเลกชัน 21A นะคะ Cocohandle ที่เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ คือที่ตัดสินใจซื้อสีนี้เพราะว่าสีนี้สวยมาก เหมือนน้ำตาลนะคะ เป็น brown ที่คล้ายๆน้ำตาลชานิดนึงอะแล้วก็พอมันอยู่กับอะไหล่ทองอ่อนใช่ไหมคะ มันยิ่งแบบขับกันให้แบบดูดีขึ้น ใบนี้ก็คือหนังคอลเลกชันนี้ค่อนข้างดีมากๆ เป็นหนังที่แข็งเป็นทรงค่อนข้างดีเลย แล้วก็ความพิเศษที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเทียบให้ดูเลย เห็นตรงไหนไหมว่าเขาแตกต่างกันยังไงบ้าง ก็คือตรงนี้ คอลเลคชันนี้เขาเย็บขอบนะคะ เขาเย็บขอบเหมือนคลาสสิกเลย คือแบบเลิศมาก มันทำให้กระเป๋ามันเป็นทรงมากขึ้น คือว่าอย่างคอลเลคชัน 16B ที่เราใช้มานานแล้วอันเนี้ย คือตรงเนี้ยมันยังไม่เย็บขอบ แล้วพออันเนี้ยเขาเย็บขอบอะมันทำให้แบบกระเป๋ามันยิ่งดูสวยขึ้นอีก ไม่รู้รู้สึกว่ามันดูหรูขึ้นนะ มันเห็นทรงเห็นขอบมันชัดเจนมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือ Coco คอลเลคชันเก่าอะค่ะ จะมีปัญหาเรื่องเวลาเราวางตั้งกระเป๋าไว้อะมันจะล้มคอลเลคชันเก่าเนี่ย คือด้วยความที่พอเขาไม่เย็บข้างหลังใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใส่ของอะค่ะ ตั้งแล้วแบบเหมือนมันจะล้มอยู่ตลอดเวลา มันจะเอ็นมาข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ อย่างใบเนี้ยโชคดีของเกดอะคือยังตั้งได้นะคะ คืออันเนี้ยไม่ได้ใส่ของข้างในแล้วก็ยังตั้งได้อยู่ แต่ว่าสำหรับของเพื่อนบางคนอะเพื่อนบอกว่าของเขาถ้าสมมติว่าไม่ใส่ของอะค่ะ คือล้มลงไปเลย คือหน้าคว่ำลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างอันเนี้ยเขาก็คือแก้ปัญหาเนาะ เพราะว่าเขาเห็นว่ามันมีปัญหาเรื่องตรงนี้ คอลเลคชันเนี้ยเขาก็เลยมีการเย็บข้างหลังตรงเนี้ยค่ะ เป็นเส้นตรงนี้เลย ด้วยความที่เขาเย็บขอบกระเป๋าแล้วใช่ไหมคะ ที่แจ้งไปเมื่อกี้ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็คือเย็บขอบด้วย เดี๋ยวให้เทียบให้ดูกันชัดๆดีกว่า อย่างคอลเลคชันเก่าอันนี้ก็คือไม่มีเย็บขอบ ก็อันนี้เย็บขอบ มันช่วย2อย่าง คือว่าพอไม่เย็บขอบอะค่ะ เวลาเราเปิดปิดบ่อยๆอะฝามันแบบอาจจะหัก มันจะเป็นรอยหักตรงเนี้ยค่ะ แต่ว่าพออันเนี้ยด้วยความที่เขาเย็บขอบ มันเลยทำให้ทรงอยู่ทรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาเราเปิดใช้งาน มันก็จะแบบเหมือนช่วยให้กระเป๋าเนี่ยเวลาเราเปิดอย่างเงี้ยไม่มีเย็บขอบหนังตรงเนี้ยมันก็จะเป็นรอยจากการที่เราเปิดปิด แต่ว่าพอเย็บขอบตรงนี้มันก็จะช่วยให้ไม่เป็นรอย รู้สึกว่าคอลเลคชันนี้คือแบบสวยมากเลย สีก็สวย แล้วก็หนังก็ดีมากๆ แล้วก็อันนี้ความแตกต่างนะคะอย่างครั้นี้ให้เห็นขนาดว่าพอเปลี่ยนไปปุ๊บขนาดก็จะยังเหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้ก็คือจะมากับอะไหล่ทองที่เป็นทอง shiny ค่ะ ทองเงาเป็นทองอ่อน มันจะไม่เหมือนกับอะไหล่ของคลาสสิกนะคะ ถ้าเป็นคลาสสิกอะไหล่ทองเนี่ย ทองเข้มกว่านี้ อันนี้เป็นเหมือนเป็น light gold ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นรูเทเนียมนะคะ เป็นอะไหล่เงินที่รมดำ ส่วน detail อื่นๆเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดเลยก็คือ Coco อย่างอันนี้ที่แจ้งไปใช่ไหมคะว่าเป็น lizard แท้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เขาก็ทำมาในหู lizard เหมือนกัน แต่ว่าทำจากหนังวัวนะคะ ที่ปั๊มลาย lizard ก็คือเลียนแบบลายหู lizard จริงๆอะค่ะ detail ของหนังความแตกต่างค่อนข้างเห็นชัดเหมือนกันว่าอันนี้คือลายของเขาเนี่ยมันก็จะใหญ่กว่า แต่ว่ามันก็สวยทั้งคู่นะ รุ่นนี้คือแนะนำสุดๆเลย เดี๋ยวจะมีภาพที่เกดสะพาย เดี๋ยวเกดเอาให้ดูนะคะว่าทั้งสะพายไหล่สะพาย cross body แล้วก็ถือ handle กับความสูงเกดเนี่ยประมาณ 165 ว่ามันออกมาเป็นยังไงบ้างเนาะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะที่เกดลืมพูดไปก็คืออันนี้คอลเลคชันใหม่นี้ตรงป้าย Chanel ข้างในนะคะเขาจะเป็นเหมือนเป็นแบบแผ่นหนังเขียนคำว่า Chanel แล้วก็เย็บอีกทีหนึ่งอะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นคอลเลคชันอันเนี้ยของเกดมันจะเป็นแบบเหมือนเขาสกรีนปั๊มลงไปในช่องข้างหลังเลยคือแบบไม่ได้มีแผ่นหนังที่นูนขึ้นมาค่ะวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะรายละเอียดของแต่ละใบเนาะอยากให้เพื่อนๆเห็นกันว่า detail ความแตกต่างของแต่ละคอลเลคชันนะบางทีมันมีนะแต่ว่าเราอ่ะอาจจะแบบไม่รู้ไงว่าวันนี้เขาเปลี่ยนตรงไหนเขาก็อาจจะแบบปรับบางส่วนที่มันแบบเป็นปัญหาจากการใช้งานที่เกิดขึ้นแล้วก็เอามาเปลี่ยนใหม่ทำให้มันแบบมันดีขึ้นก็หวังว่าเพื่อนๆถ้าสมมติว่ากำลังตัดสินใจกันอยู่ว่าจะซื้อไหมก็เป็นรุ่นหนึ่งนะคะที่แนะนำเลยรู้สึกว่ารุ่นเนี้ย functional มากๆกับการใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันแล้วก็ด้วยราคาที่สมเหตุสมผลถ้าเทียบกับคลาสสิกแล้วเนี่ยก็คือจะค่อนข้างถูกกว่าหลายหมื่นเลยก็เป็นใบที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะสำหรับใบนี้คือซื้อมาแล้วแบบไม่ผิดหวังคือค่อนข้างแบบรู้สึกว่า happy มากกับใบนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลตรงนี้ไปตัดสินใจกันดูอีกทีนึงเนาะว่าใบนี้มันเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะวันนี้นะคะเกดฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกดด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะจะได้มาทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆอีกต่อไปภายหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย